ตอนนี้เราอยู่หน้าธนาคารนะครับ <laughs> ธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในลพบุรี
จริงเหรอ
ทิ้งทอง
เดี๋ยวเราจอดเนินแล้วก็ให้กับกระแตขับรถกลับไปก่อน
แสดงว่าข้างบนนี่รับบัตรเครดิตใช่ไหมรูดอย่างเดียว
รูดครับรูดอย่าง
แบง
ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยว่า
เดียว
เป็นไง
ข้างบนเป็นห้องเก็บเสียงครับ
เจี๊ยบข้างในเป็นไงก็ผับทั่วๆไปอ่ะ
ไม่เคยเข้าครับ
เฮ้ยลองเข้าไปดูดิ
<laughs>
เผื่อแบบ
เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันบ้าง
ได้ เผื่อว่าตกกากบาทอ่ะ
ตอนนี้เราถึง ตาวาวผับแอนด์รีสอร์นะครับ
ตาวาวเหรอ
โอ้
ตาวาวเลยเหรอ
คืออะไรครับไม่ทราบ
โอ้ my god
ใคร
พาราดอกโอ้ไม่เอาแล้ว
แล้วคนขับมา
VIP มากเลย
มาวนได้ไง วนได้ทันไปขายเขาเพียง พามาวนทำไม บัตร1,500ต่อโต๊ะ
ครับพาราดอก เดี๋ยวคนนี้เขาพาคนมาตีใครหรือเปล่าเต็มกระบะเลย
เหล่าจอมครับ
รู้สึกยังไงกับร้านเจทุเรียนมั่งครับ
ตัวไงครับ
พี่ปูว่าไงครับ
ผิดหวังมาก
ผิดหวังเพราะอะไรครับ
เพราะมาเจอเจ๊
<laughs> เจ๊เขากลับบ้านนอนแล้วครับ
ไม่อยากเจอเจ๊
นอนกอดลูกสาวไปแล้วเจ๊ป่านเนี้ย
กะจะมาลูบหนามเจี๊ยบหน่อย
เนาะไอหมอนนี่เป็นอะไรหมอนนี่เป็นทุเรียนป่ะ
<laughs> หมอนทองด้วยพี่
กอดหมอนไปแล้ว
คืออร่อยครับเจี๊ยบอร่อยมากแล้วก็
<laughs> ครับ
ฟ้าเว้ยยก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 โซฟา
เฮ้ยสวยนะ
นะ
เฮ้ยร้านนี้เฮ้ย
เฮ้ยมันตั้งงี้เลยไม่กลัวหายเหรอ
ลิงโทนลิงโทน
ปิดเร็วอะเนี่ย
ทุเรียนอร่อยมากครับ
<laughs>
เรากินอะไรวะ ก๋วยเตี๋ยวอ๋อก๋วยเตี๋ยวโอเคก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากครับผมชอบพูดแต่ความจริง
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
โอ้ย
เนี่ย ใส่
เรา
แบบเนี่ย
ไม่เหลือใครแล้วอ่ะ ไม่เหลือใครแล้วอ่ะมาทำไมอ่ะ
ข่าวแวะ
การจ้าหน่อยเฮ้ยเพื่อน
จอดทำไมครับ
พวกสวนมาด้วยทองแปด
แม่ทัพปวดฉี่ครับ
จริงเหรอ
ครับผมจะไปดูเจ๊ทุเรียน
หน้ากระดานเรียงหนึ่ง เดี๋ยวไป
โอ้โหเนี่ยรั้วแหวงแล้วนะ
เฮ้ยเอาจริงเหรอมีคน
<laughs>
หมาด้วย
อยู่นะ เดี๋ยวเขานึกว่าเป็น